สวัสดีเจริญพรทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ ตอนนี้ยังอยู่ที่วัดภูหินสอ ตำบลเหล่าไฮงาม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นวันศุกร์ที่ 14 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 เนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ครบกำหนด 3 วันที่ได้พานำคณะพระเวียดนามมาปฏิบัติที่วัดภูหินสอแห่งนี้ ซึ่งอาตมาเองพระครูโสภณ ขันติพลากร หรืออาจารย์แจ๋วเองก็งดฉันภัตตาหาร 3 วัน ฉันเฉพาะน้ำผลไม้ น้ำหวาน วันละ 3 ขวด 4 ขวด ก็อยู่ได้สบาย เคยฝึก เคยผ่าน เคยหัดมาแล้ว อยู่สบาย เพราะว่าตรงนี้ลงไปเดินบิณฑบาตก็ไกล ประกอบกับการปวดแข้งปวดขาจากโรคเกาต์ก็ไม่สะดวก จึงร่างกายก็สมบูรณ์อยู่ แต่มีโรคเกาต์เบียดเบียนเท่านั้น ก็เลยเป็นเหตุให้ไม่ต้องฉันสบายดี ซึ่งเราก็ชอบอดอาหารมาเรื่อย อาตมาก็ชอบอดอาหารมาเรื่อย ฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครบกำหนด 3 วัน ได้อยู่ปฏิบัติที่วัดภูหินสอ เป็นสถานที่รมณียสถานอันสงบสงัด เรียกว่าเป็นสถานที่วิเวกพอสมควร ท่านใดมีความสนใจอยากจะมาประพฤติปฏิบัติก็ ตอนนี้มีหลวงตาองค์เดียวท่านอยู่เฝ้าวัดสำนักภูหินสอแห่งนี้นะ การปฏิบัติธรรมก็มีศีล มีสมาธิ มีปัญญานั่นแหละที่จะผ่านพ้นล่วงพ้นไปได้จากอุปสรรคปัญหาในข้อประพฤติปฏิบัติที่เรากำลังทำอยู่นั้น ที่จะผ่านพ้นไปได้ก็มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ถ้าไม่มีศีลก็เดือดร้อนวุ่นวาย ทำให้จิตใจของเราไม่สงบลงไปได้ง่าย สมาธิก็เหมือนกัน เป็นตัวกำกับเข้าไปอีก ทำให้มันหนักแน่นอยู่กับที่ สมาธิคือความตั้งมั่น เห็นไหม มีสมาธิตัวเดียว นี่ก็เรียกว่าอยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่ตลอดรอดฝั่ง ก็อาศัยปัญญา ปัญญาตัวนี้ที่จะทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างชนะ หรือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ปัญญาตัวที่จะเป็นขั้นสุดยอดนี่แหละ ในข้อประพฤติปฏิบัติในทางพุทธศาสนา นี่ก็ท่านถึงกล่าวว่าต้องมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่ได้ เหมือนเรียกว่าสามก้อนเส้า ถ้ามีแค่สองก้อนก็ตั้งหม้อไม่ได้ ตั้งหม้อตั้งอุปกรณ์ที่จะทำอาหารไม่ได้ ต้องมีสามก้อนเส้า <laughs> มีสามหลักอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นในวันนี้พวกเราชาวพุทธทั้งหลายก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ใกล้จะเข้าพรรษามาแล้ว กิจกรรมในทางพุทธศาสนา ก็มีการประพฤติปฏิบัติ มีการให้ทาน การรักษาศีล การทำสมาธิภาวนา นี่ก็เป็นข้อปฏิบัติของชาวพุทธ อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ต้องมีทาน มีศีล มีภาวนา เนี่ย มันถึงจะเจริญไปได้พระพุทธศาสนาของเรา ต้องฝึก ฝึกให้ทาน ฝึกรักษาศีล ฝึกทำสมาธิภาวนา อยู่ๆ แล้วจะให้มีสมาธิเป็นไปไม่ได้ อยู่ๆ แล้วจะให้มีสติปัญญา อันที่จะชนะกับข้าศึก นั่นเป็นไปไม่ได้ ต้องมีตัวหนุน มีศีล มีสมาธิ มีปัญญาอย่างนี้เป็นต้น เป็นเสบียงที่หนุนนำทั้งหมดก็คือมีทาน ทานนี่ละเว้นไม่ได้ ทานนี่ละเว้นไม่ได้ ศีลเป็นสะพาน ทานเป็นราวจับ ท่านว่าการภาวนาคือการเดินข้ามแม่น้ำ อย่างนี้เป็นต้น ท่านอุปมาอุปไมยไว้อย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคน สาธุ สาธุ สาธุ